วานนี้เวลา 19:05 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนเทศบาลท่าโขลง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2561 กิจกรรมเด่นคือการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่สอนน้อง และกิจกรรม To be วิถีพุทธ มีการจัดอบรมคุณธรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ กิจกรรมต้านยาเสพติด จัดคอนเสิร์ตดีดี To be 5 บาท ส่งเสริมการเล่นกีฬาและนันทนาการ ส่งตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ สมาชิกได้แสดงความสามารถ เกิดความภาคภูมิใจ มีเป้าหมายในชีวิต และมีจิตอาสา ส่วนศูนย์เพื่อนใจมีแกนนำอาสาสมัคร 35 คน ยึดหลักการทำงานคือเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา EQ ด้วยการพัฒนาทักษะ และส่งเสริมอาชีพตามความสนใจ เช่นงานผูกผ้า จัดดอกไม้ วาดภาพ และออกแบบหุ่นยนต์ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัด ซึ่งดำเนินงานบริหารจัดการเชิงบูรณาการกับทุกภาคส่วน มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรม ให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน จนปัจจุบันเป็นจังหวัด To be Number One กลุ่มดีเด่น รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่ 1 และมีผลงานเช่น โรงเรียนประทุมวิไลอยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ 3 โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม อยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 4 สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานี อยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่ 1 ศูนย์พัฒนาพฤตินิสัย ลาดหลุมแก้ว และชุมชนเทศบาลเมืองท่าโขลง ได้รับรางวัลกลุ่มดีเด่นระดับภาค โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสมทบโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าว แก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น กับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ ปัจจุบันจังหวัดปทุมธานีมีสมาชิก To be Number One 38,650 คน มีชมรมครบทุกประเภท รวม 262 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ 34 แห่ง ในปี 2566 มีเยาวชนได้รับพระราชทานรางวัลชนะเลิศ การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ฝ่ายหญิง จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One การเสด็จไปทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ในวันนี้ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในการดูแลบุตรหลานและประชาชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด เกิดค่านิยมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง